มา ทำไมมีอะไร
อีหนู
ฉันก็มากันเนี่ยทำไมมีอะไรล่ะ
นี่ไม่คิดเลยนะ มึงก็พ่อเป็นพ่อคนแล้วเนี่ยทำไมไม่ห้าม
ไม่เป็นไรอ่ะ
พ่อมึงสิ
ลูก ตบทำไมล่ะ คุยกันดีๆสิล่ะ
ฉันไม่ใช่พ่อ
อ้าว
ฉันเป็นพี่
พี่สาว
ใช่
นี่ มากันไม่พอมาพี่สาวน้องสาวมา
ทำไม
นี่ทำไมต้องเอาคนเฒ่าคนแก่ออกมาพายายออกมาเดินทำไม ทำไมไม่เอายายไว้ที่บ้าน
นี่พี่
ชอบพูดอย่างนี้นะ ไม่ใช่ยายนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำเรื่องทำถูกไม่ใช่แบบ
อันนี้กินมะม่วงมากเป็นไง
คน
กัดเสียง
อ๋อกินมะม่วงกับเสียงเหรอ
เออ
โอ้พูดไม่รู้เรื่องเนาะ เอ็งรู้หรือเปล่าว่าไอ้แตงเป็นเจ้าของ
อะไร จะไม่รู้ได้ยังไงไม่มีป้ายติดไว้เนี่ย
พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เป็นไร
เรื่องสาวโอ้โห
มึงเป็นละครเก่าอ่ะ
โอ้โห
แหมสะดุ้ง
มาโห นี่เขามีเจ้าของฉันเป็นเจ้าของเนี่ยฉันเนี่ย
อ๋อคุณลุงเป็นเจ้าของ
อย่าเรียกลุง
ให้เรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ
คุณน้า
คุณน้าเป็นเจ้าของ
ใช่
แล้วยังไงเล่นไปแล้วเละไปแล้วแล้วให้ทำยังไงจ๊ะ
อ๋อถ้า
ใช่
เองพูดงี้แสดงว่าเองจงใจมาทำเองจงใจที่จะมีเรื่องได้ไม่ใช่ปัญหา ค่าเสียหายมีไหมตังค์มีไหม
โอ๊ย
โอ๊ย ตุ่มตังอะไรไม่เคยจ่ายตังค์
อ๋อไม่มี
ไม่มี
ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่เป็นไร ตำรวจตำรวจตำรวจแล้วนี่ให้ของนี่แล้ว
อย่าเรียกตำรวจนะ
ตำรวจ
มึงจะเรียกไอ้จิ๊บหายไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมา
ที่หมายว่าไม่ขี่มอไซค์
อย่าเรียกตำรวจเลยนะ
ไม่ได้ก็ดีค่าเสียหายแล้ว
ใจเย็นๆก่อนสิจ๊ะค่อยๆคุยกันก็ได้
ค่อยๆ
พี่อยากจะได้อะไรพี่บอกพวกหนูให้พวกเราจะจัดการให้
เนี่ยไอ้เหี้ยเขาจะปรับ 20,000 เขาจะปรับ 50,000 เพราะเสียงมึงเนี่ย
บอกอีนั่นน่ะถ้าไม่มีอะไรนั่งเฉยๆก็ได้ยังไงค่าตัวก็รับเต็มอยู่แล้ว
ไปประคองร้านไปมึงอ่ะ
เอาอย่างนี้กันคุณน้า
เอาไง
ต้องการอะไรจ๊ะ
เอางี้เอาแบบว่าคุยกันแบบว่ามันอยู่ในป่านะเราก็ไม่ใช่ว่าคนไทยด้วยกันนะ
เอาไงว่ามา
ว่าไม่ใจไหมสารครับ
เร็วๆลมมาแล้ว
เอาเนี่ยอยู่กัน3 คนก็3 ทีแล้วกันนะ
อะไรสามที
พูดจาหยาบคายที่สุดเลยทำไมทำแบบนี้
ไปนั่งเฉยๆเดี๋ยวกูให้ตังค์ไป
อะไรสามทีพูดไม่รู้เรื่อง
อะไรสามที
3 คนก็ขอหอมคนละทีเท่ากับ3 ที
โอ้ย
แค่ขอหอมไล่แตงนี่เดี๋ยวลุงเคลียร์เอง
ไอ้คนแก่โรคจิต
โอ้ยคุณน้า จะมาหอมหนูนี่หนูเขินแย่เลย
จะเขินทำไมล่ะจ๊ะ
เอาแบบนี้ก็แล้วกันให้หนูหอมคุณน้าก็แล้วกันนะ
บ้า
จริงๆแหมสลับกันบ้าง
ไม่ละอาย โอ้ ไม่เอาละอาย
อายก็ไม่ต้อง หอม
อ๋อ
เดี๋ยวหนูจะหอมคุณน้านะจ๊ะ
พูดเป็นเล่น
พูดจริง
หอมจริง
จริงสิจ๊ะ
เวลาหอมเนี่ยดึงหนังปากขึ้นแล้วเอาเหงือกชนแก้มได้ไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นละจ้ะ
แหมไอ้วิตฐาน
หอม
นั่งลง
ทำไมต้องนั่งล่ะ
อ้าวก็หนูอยากให้นั่งไงแล้วก็หลับตา
อ๋อได้จ้ะ
เพราะยืนมันสูงเกินไป
ได้นั่ง โอ๊ย
ตายแล้วบอกคว้าแตกฉันได้ยังไง
นั่งลงนะจ๊ะเดี๋ยวหนูจะหอมแล้วนะ
หอมเลย
นับ1 ถึง 3 1หลับตาด้วยสิจ้าลูก
หลับทำไมอ่ะ
เอามันจะได้เซอร์ไพรส์ไง
ลุงอยากเห็นภาพเวลาหนูหอม
โอ้ยไม่เอาหนูไม่ชอบหนูเขิน
นะจ๊ะ
หลับตาสิจ๊ะ 1
ไอ้หน้าลึก
ทำไมล่ะน่ะ
ต้องพังเงอแล้วมันจะขนาดนั้นแล้ว
ก็กลัวเขาจะไม่หอมมาสิ
นั่งอยู่กับที่นั่นแหละจ้ะ
ใช่
1 2 3อยากได้รับไปซะ ถ้าอยากเจอฉันไปเจอฉันได้ที่หลังวัดฉันเกสรหลานสาวลุงเสกศึกจำไว้
เฮ้ย ไอ้เหล่านี้อีกแล้วเหรอ
โรคจิต
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปมึงเอาแตงสองลูกนั้นมาคืนกูก่อน น้องมึงเอาแตงสองลูกกูไป
ไม่ได้แต่
พกไปสองลูกเอ๊ะไอ้เหี้ยลูกนั้นทำไมเล็กจังวะนะ
นี่ตาต่ำ นี่ ไหนมึงบอกขอ3 ทีไง
นี่อะไรฉันยังไม่เคยไปยืมตังค์เธอเลยนะ
ฉันเรียกแก
อ๋อ
เอาละฉันจะให้ปรับ
นั่งเฉยๆแล้วให้ตังค์
ไปให้เกียรติในรูปร่างเถอะ จะให้ปรับ
คุณน้าจะให้ปรับยังไง
เอ้าก็หอมไง
หอมใครครับ
หอมฉันไง
ได้
แต่ถ้านายไม่กล้าเดี๋ยวฉันหอมเอง
ผมหอมให้ก็ได้ครับ
ฮะ
ถ้าให้คุณหอมรอบนี้คุณถีบหน้าผมแน่
ไม่ถีบ
กูรู้กูดูลิเกมาหลายคณะแล้ว
ไม่ถีบเราเล่นไม่เหมือนไง
วันก่อนเฉลิมชัยก็มาเล่น
เป็นไงอ่ะ
คนดูบอกเล่นไม่ดีเลยเล่นกันแย่เลย แต่คืนนี้ปรึกษากันแล้วกลางวันว่าเล่นให้แย่ก็แม่งอีก
เป็นไง ว่าไง
ก็จะไปดีกับมันที่เราลิเกด้วยกันอ่ะ
มึงจะเอางานไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรเราเล่นเอาความดีไม่มีอะไรครับดิ
หลับตาบนเนี่ยเล็กนะ แพมจังเลยมาดีดแล้วมั้ง
ม้าก็มีไว้ขี่
ดิ้นไม่หยุดไอ้จิ๊บหาย จับไม่อยู่เป็นปลาไหลเลยอยู่เฉย
ผมเป็นคนหอม ผมก็ไม่เอาได้ครับ
ฉันหอมไง
อ๋อใครหอม
ก็ทำแบบนางเอกอะมึงไม่ดูแล้วเมื่อกี้
ไอ้ที่ผาใครหอม
ก็ฉันจะให้ปรับฉันเสียสละนะเนี่ยนี่มันก็พูดเนี่ยมันกูรำคาญจริงหยกทอง
เอ้า
หายแพร่มแรกหนากูไม่รู้จะสลักใครเลยเนี่ย
ชื่อไม่นี่ก็ชื่อไม่ดอกพยอมเหรอ
พี่สาวหนูไม่ชอบหอม
เออ กูรู้แล้วกูอธิบายเอง มีมีดก็จะฟันให้หูหลุดเลยพวกมึงเนี่ย
น้านั่งเฉยๆนะ
อีเหี้ยเอ้ย เรื่องไม่เดินเพราะว่ามึงเนี่ย ที่ผายจะเข้ากันได้ไหมเนี่ยอยู่เฉยๆ เอาขำไอ้เหี้ยเข้าเส้น มึงว่ามึงเคลียร์อะไรที่ผายกูไปแล้ว
พี่หอมมากเจ้
เล่นก็ไม่ได้เล่นก็บ่น
กูลิเกหลักการ
ผมไม่เล่นก็บอกกูหงอยไอ้เหี้ยเนี่ยเอาใจยากแล้วมึงอะเอามา
หอมเลย
หลับตา 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เนี่ยมึงก็ถลักไม่อยู่เหมือนกันแหละ ขำ
เมื่อเช้าแวะเกี่ยวข้าวป่ะ
รูปร่างพวกเกี่ยวข้าวแล้วสันดาน ไปเกี่ยวแล้ว
เอาแหก็เดินมาเลย
เว้ยไม่ใช่พวกหาปลาอยู่เฉย1 2 3
ตูดผู้หญิงบ้าอะไรจมูกโด่งโด่ง
ที่ศัลยกรรม
ถ้าว่างไปฉีดโบท็อกซ์มั่งนะหนังหน้าย่นหมดแล้ว
เป็นไงจังซิลิโคนไหม
อะไรก็ดีนะแต่ขนจมูกยาวไปนิดหนึ่ง
ไอ้สันดาน
อะไรเนี่ยเมื่อกี้
มันใช่ปากกันที่ไหนแล้ว
แล้วมันอะไรเนี่ย
จิ๋ม
ให้
ต้องกระบอก
บ้าป่ะไม่หอมอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไปเลย
ทำไมอ่ะ
จะไปฟ้อง
เดี๋ยวมึงเจอน้องกู
จ้าจ๋า
นี่เดี๋ยวกูดูก่อนนะกูถามหน่อยนี่หัวนมหรือไม่มะยมดองเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เขาเก็บกินยาคุม
เดี๋ยวนะ โอ้รุ่นมึงไม่ต้องคุมแล้วมั้ง
นะ
จ๋า
มาหอมหนูได้ปะ
ได้สิฉันต้องหอมเลยต้องหอม
เมื่อกี้เขาหอมมาหนูอยากโดนน้าหอม
ได้เดี๋ยวน้าจะหอมแล้วให้น้าทำไง ทำดีๆดิ
ก็หนูจะให้น้าหอมไง
ไอ้เหี้ยทำหน้าเป็นปลาตีนเลย
น้าหอมหนูหนูจะหลับตา
น้าจะหอม พร้อมหรือยัง
หอม
พร้อมแล้วหลับตาแล้วนะ อ๋ออย่าใส่นะอ๋อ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 อย่าทำอะไรอ๋อ อ๋อระวังระวังระวังอ๋อ อ๋อเล็บขบนะเล็บ
เหี้ย ชื้นนะถุงเท้า มึงนะ นะ
ทำไม
เขี่ยนมหนูทำไม
มึงเจอกูแน่
มึงเจอกูที่หลังสวน
เฮ้ย เดี๋ยวให้หลานกูกลับมาก่อนเลย
ชิบหายแล้ว ไล่แตงกูพังหมดเลย
ไอ้เสือมันทำเป็นเรื่องกู
อ้าวอยู่นี่ นั่นอะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
จดหมายใครที่ส่งถึงเธอ
หยุด
หยุดตรงนี้ที่เธอ
เฮ้ยพอ
พอทีนะคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเพลงอะไร ฟังความฟังแล้วเขาเอาไหม เพลงเฮียอะไรล่ะ มึงไม่เอาที่มันเป็นไปได้ล่ะ
กูไม่ได้ให้มึงร้องกูจะถามว่าไล่แตงมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
มีผู้หญิงมา3 คน
มันทำไม
มากระทืบไล่แตงเสียหายมันจงใจมาทำร้ายไล่เรา
มันชื่ออะไรวะ
มันชื่อเกสรเอ้ยชื่ออะไรวะ
ลุงเหรอ
มันชื่อเกสร
เออ
หลานไอ้เสกสรรกับไอ้เสกซึก
เรานี่อีกแล้วเหรอ
มันบอกถ้าแน่จริงไปเจอมันหน้าสวน
หน้าสวน
ใช่
มึงไปกับกู
และทักสวน
ไม่ต้องร้องใช่ไหมไป
นี่นี่นี่ นี่แหละ3 ตัวนี้แหละ ไอ้หลานชายหลานชายไอ้หลานเฮ้ยไอ้หลานมึงออกมานี่ก่อน ไอ้หลานไอ้มึงฟังกูก่อน ที่อย่าเข้าไปใกล้ มึงเห็นมั้ยเนี่ยมันเอาแตงเราไป2 ลูก เดี๋ยวแตงเราแตก
ลามกจกกระเปด
พูดไปได้ไงรู้ได้ไงว่าเราเกิดเดือนมกรา มันบอกว่าเรามกราไอ้ห่าแล้วไม่เคยบอกมัน
มันเอาแตงเราไปเหรอวะ
มันไม่ได้เอาตังค์เราไปมันเอาแตงเราไป
ลีสองนี่มันเอาอะไรของเราไป
มันเอาแตงแต่เป็นแตงล้านลูกเล็ก เอาไปคนละ2 ใบพร้อมกับแตงยางอีก2 อัน
ไอ้พวกทุเรศ
ประทานโทษครับคุณผู้หญิง ไล่แตงผมพังเสียหาย ลุงผมบอกว่าคุณเป็นคนทำใช่หรือไม่
ใช่ฉันเป็นคนทำเอง
เอาตังค์มา
ตังอะไร
ชดใช้ค่าเสียหายที่คุณทำพัง
เมื่อกี้ฉันชดใช้ไปแล้วตบหน้าลุงเธอไป
ใช่
ไม่พอเหรอ
มันตบหน้าลุงแล้วก็อีกคนนั้น มันให้หอมลูกกระโปรงมันด้วย
หอมอะไร
พูดไปได้ยังไง
พูดจา
หอม หัวใหญ่
และอีนั่นนะ
อีนั่นไม่ได้หอมมันเอาตีนลุงไปเขี่ยสิ่งปฏิกูลในร่างกาย
โอ้โห แหมเหี้ยกูเหมือนตัวปรสิตเลย
คุณจะใช้หรือคุณไม่ใช้ครับ
ไม่ชดใช้
ถ้าหากว่าคุณไม่ชดใช้อย่างนั้นก็ชดใช้มาด้วยหัวใจบวมๆของคุณมาให้ผมแล้วกันครับ
หัวใจบวมๆคืออะไร
ไอ้พวกนี้
อยากจะถามอย่างหนึ่ง
ถามว่าไง
ข้างในมีคนอยู่ไหม
ไอ้นี่ตาต่ำจังเลย
ข้างใน เกรงว่าคงจะไม่มีใครอยู่ถ้าจะร้อนสิอกจะแตกตายอยู่แล้ว
ปากดี
โอ้โห
นี่เนี่ย
อะไรอ่ะ
มันเอาตีนลุงไปเขี่ยตรงที่สกปรกตรงนั้นน่ะ
แล้วยังไงถ้าไม่ชดใช้แล้วจะทำไมหลีกทางไป
อย่าพึ่งครับ เรามาลองกันสักหน่อยดีกว่า
ลองอะไร
สิ่งของสองสิ่งอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากัน
หมายความว่าไง พูดไม่รู้เรื่อง
สู้
อย่าไปกลัวเว้ยเสือหลานชาย โอ้โหป้อ
ระวัง จมูก
ร้องเสด็จหนีไปหมดแล้ว
ลุกเลย
ร้องไล่เด็ก
ไปไหนไอ้หนู
นี่เยี่ยวแตกไปแล้วมั้ง
ครูครับจะกลับแล้วเหรออย่าพึ่งดิลิเกไม่เลิกเลยรีบกลับไปไหนอ่ะ
โรงเรียนเขาจะเลิกแล้ว
โรงเรียนจะเลิกแล้วเหรอ
เออ
ผอ.มาดูมันอ่ะ มาแล้วครับไหนผอ.อยู่ไหนครับ
ไหนครับพอ
ไหนครับผอ.
ไหนพอครับยกมือครับพอยกมือหน่อยครับ พอครับยกมือหน่อยครับ
สวัสดีครับ
โอ้มี
ผอ.ครับสวัสดีครับ
พอมีเศษตังค์ตั้ง500ไหมครับน่ะ
โอ้โหเรียกเสียตังค์
เผื่อเขาจะพกมาไง
อย่าพออยู่นะอย่าให้เด็กๆกลับบ้านกันนะครับ
พออยู่กันนะครับ
ระหว่างจมูก กับมือผู้ชมจะถือข้างใน
ขยะแขยง
ระหว่างฝ่ายหญิง
สู้ไป
หรือฝ่ายชาย
ไม่พ่ายแพ้
จะถือข้างใน กันนั้น
ฉันเกลียดท่าซะแล้ว คุณลิเกที่ไหนเนี่ย
เราจะถือพระคังพระใน กันนั้น ถ้าเราฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
เราจะจูบ
ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไร
เสียให้หลบไม่ทัน
เฮ้ย
ระวังนะแกจอย
เฮ้ย จุ๊บโอ้ อ๋อ อ๋อ
โอ้โห โอ้โห
อ๋อ จูบไปจูบไปจูบที่โหนกจูบที่โหนก
เฮ้ย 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 มือไม่อยู่ควักนมตบแม่งเลยเอา
ไอเสือเขาไปแล้วไอเสือ
แน่ เอาเพ้อไปแล้ว
ไอ้เสือ ไอ้เสือเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
เจ๊ต่อ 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 ไม่จริงรอพี่ด้วยเจ๊ต่อ
เดี๋ยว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  พ่อมึงตายเหรอ เฮียน้องมีผัวร้องก็พ่อมึงตาย มีร้องอะไรขนาดนั้นแล้ว
จะห่วงน้องนี่
โอ้ย มันไม่มีผัวมันไม่ห่วงมันหรอก ป่านนี้นะครับสบายอุลาไปเลยล่ะ
ฉันทำยังไงอ่ะ
เธอก็ต้องเจอฉัน
พี่มาขวางฉันมันหมายความว่าไงเนี่ย
ฉันจะต้องการยัดเยียดความเป็นผัว
ไม่ไม่ไม่จริงไม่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 จริงไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่อบตอบตกำนันผู้ใหญ่
เนี่ย ไม่ต้องร้องไม่เอาเลยไอ้เหี้ย ร้องเหี้ยขนาดนั้นเลยน่ะ
ไม่ใช่กลัว
ร้องเกินไปสภาพมึงไม่น่าร้องช่วยคนหรอกไอ้คนช่วยสิ นี่นะฉันจะร้องอย่างเคสเมื่อกี้
อะ
ฉันจะร้องอย่างเมื่อกี้เคสเพราะว่า
ได้เหรอ
อ๋อ แล้วกัน พ่อฉันเนี่ยตายคาไม
ร้องเพลง
อ้าวรู้ได้ไง ได้มาจากไหนใครบอก
ดู
สนิทกับพ่อเหรอ
ฟังวิทยุไงเขาเล่นกัน
อ๋อแต่พ่อตายคาไม้แต่แม่นี่ยิ่งกว่า
ทำอะไร
แม่นี่ไม่คาตาย
ล้มมาตีน่ะ
ล้มพลาด หน้ามึงเหมือนคันไถเว้ยสัส อย่ามาใกล้นักเลย เราว่าอาหาง จมูกกู กับมือ โอ้
นี่อย่ากินยาถ่ายนะดูอั้นเหลือเกิน
ร้องกับเฉลิมชัยไงเฉลิมชัย
ร้องเหมือนขี้ไม่ออกอ่ะ
เอาใหม่
ร้องให้ดีสิพี่
ระหว่างจมูก กับมือ ผู้ชมจะถึง ข้างใน
โอ้โหน่าซิกน่าดูเลย
ระหว่างฝ่ายจริง ฝ่ายชาย จะถือข้างใน กันละทาง เดี๋ยวฉันจะดู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ
ให้กูสวมตอนไหนเนี่ย
ขอดูจังหวะดิ
เออ
ระหว่างจมูก
โอ้ย้อนไกลเลย แล้วกันมึงจะเลิก6 โมงไง
เอ้มันก็ลืมเลย
เออ
ระหว่างจมูกกับมือ ผู้ชมจะเธอข้างใน น้ำว่าห่างไปอีกง่ายง่าย ถึง ใน ประทาน
นี่ไม้สัญญาณหายเลย
เดี๋ยวฉัน จะจูบ
เดี๋ยวฉันจะดูด
จะดูดที่อะไรล่ะ มึงจะมาดูดกูทำไมนะที่หายอากาศร้อน เอาไม่เอาไม่ดูดร้องให้เขาสิ เดี๋ยวฉัน จะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะมอง
โอ้โหชิบหาย สโมกเนี่ยกลางวันเขาไม่ใช้ไอ้ที่เป็นควันปล่อยออกมาเนี่ยไม่ใช้เอาอย่างอื่น เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะถีบ
ฉันก็จูบหีบหนีบหนีบอะไรของมึง ลองดูดิ
เอาดิ
มาดิ ต้องมึงอะไรฮะเอ้ย เดี๋ยวฉันจะจูบมา เดี๋ยวฉันจะจูบมา เดี๋ยวฉันจะจูบร้องสักที ไม่ร้องสักทีแล้ว
เกสักลำ
ลำอ่ะ เดี๋ยวฉันจะจูบ
เดี๋ยวฉัน จะตบ
จะจูบให้ลบ ไม่พ้น
ไม่ใช่เรียกกอนลัน กอนลัน
เอาไป ไม่ใช่ก่อนลนเหรอ
กอนลันก็หัวลันไหมอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
จะจูบให้ลบไม่ทัน กูก็ซื้อมะม่วงกินแล้วนะ เออก็ไม่น่าตบตีกูหรอก กูซื้อมะม่วงกินแล้ว มึงเก่งจริงหรือเปล่า
เก่ง
เก่งจริงไปเจอกู กระท่อมกลางนะ
เออไปกำลังร้อนๆไป
นี่ โรคจิตหรือไงฮะ ชอบตบจูบอยู่เรื่อยเลย
ตบจูบเกสรจ๋า
ไม่เอาเลย
สอนจ๋า จุดไปข้างหนึ่งดิ
ร้อน ไม่ต้องมาอ่อยเลยนะ
รักคุณจะยิ่งกว่าใครมอบดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณกันเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่นไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
เชื่อ
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจใส่ลูกบิดแล้วรีบนอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ
เชื่อ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ฉันเฝ้าบนบานทุกคนนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
เฮ้ย โอ้โห เซิร์งอะไรขนาดนั้นพ่อคุณแต่คืนนี้หมดแรงแล้วเนาะ
โอ้ รักแต่คุณ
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 รักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใคร ไม่อยากให้ใคร เห็นคุณ ฉันเฝ้าบนบานทุกคนนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร
ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างใน สองคนกับคุณ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร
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 รั กคุณเสียยิ่งกว่าใคร
พอได้แล้ว
จากความโกรธแค้นกลายเป็นความรัก